ค่ะ วันนี้จะพามาดู Innova คันนี้กันนะคะ เป็นรถครอบครัวที่ฮอตฮิตมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลย คันนี้สีขาวด้วย สวยมาก เป็นตัวท็อปนะคะ สองจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ จะสวยงาม นี่ค่ะ ด้านในมีนี่ค่ะ เล่มคู่มืออยู่นะคะ ส่วนพวกขยะต่างๆนี่เดี๋ยวเราจัดการเคลียร์ให้นะคะ เพราะที่รถเพิ่งเข้ามา นี่ค่ะ มีพวกรีโมทอะไรพวกนี้อยู่สำหรับหน้าจอนะคะ คันนี้มีจอกลางอยู่ด้วยนี่ค่ะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูตรงนู้นกันเนาะ นี่ค่ะ จอกลางไม่ได้ลอกฟิล์มออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยังมีแผ่นฟิล์มอยู่ มันไม่โฟกัส เนี่ยค่ะ ฟิล์มยังไม่ได้ลอกเลย ใช้งานได้ปกตินะคะ ลองทดสอบดูแล้ว นี่ค่ะ นี่แถวที่สองนะคะ ส่วนแถวที่สาม ด้านหลังนี่ค่ะ พับขึ้นไปอยู่ พอพับลงมาก็จะสามารถนั่งได้สามแถวนะคะ นี่ค่ะ สะอาดเรียบร้อยนะคะ สวยงาม เดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ นี่ค่ะ มีชุดแต่งมาให้ด้วยนะคะคันนี้ รอบคัน ถ้าสมมุติว่าเราเอาเบาะลงมา เอ้ยค่ะ ก็จะเอาออกตรงนี้พับลงมาปึ๊บ สักครู่นะคะ ต้องใช้สองมือ นี่ค่ะ มันก็จะลงมานั่งในลักษณะนี้ พับได้สองฝั่งนะคะ นะคะ เบาะสะอาดเรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีรอยขาด เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนเนาะ นี่ นี่ค่ะ คันนี้เติมน้ำมันเบนซินนะคะ อินโนวาโฉมนี้จะยังไม่มีดีเซล นี่ค่ะ นี่นะคะ ฟังก์ชัน ต่างๆ ปุ่มสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ ไม่มีจาง โอเค เดี๋ยวเราลองฟังเสียงสตาร์ทกันดูนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ นี่ค่ะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ สักครู่นะคะ มันจะยังไม่โหลด ตัวนี้มีปุ่มเสียบ Auxiliary แล้วก็พวก ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้หน้าจอ Navigator เนอะ สามารถนำทางได้ แล้วก็ เราจะกลับไปหน้าเดิม นี่ค่ะ ฟังวิทยุ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แอร์ นี่ค่ะ มีแอร์ออโต้อยู่ เย็นฉ่ำปกตินะคะ แอร์โตโยต้านี่เย็นอย่างรวดเร็วจริงๆ เกียร์ออโต้ นี่ค่ะ สะอาดสวยงาม นี่ค่ะ ที่เก็บของด้านตรงกลางนะคะ เก็บได้กว้างอยู่ ปุ่มตรงนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ปรับโหมดได้ตรงนี้ สมมติเราจะฟังบลูทูธนี่ค่ะ เราก็เชื่อมต่อได้ นี่ค่ะ Auxiliary เนาะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราปิดแอร์ก่อน นี่ค่ะ ห้องเครื่อง สะอาดสวยงามนะคะคันนี้ เครื่องสองพันนะคะ นี่คันเลย เป็นรถปีสิบห้านะคะคันนี้ สติกเกอร์ทุกแผ่นยังอยู่ครบนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยเปลี่ยน ใครสนใจคันนี้รีบจองเลยนะคะ อินโนวานี่ขายดีมากๆ ตอนนี้ อินโนวาเราเหลือแค่คันนี้คันเดียวแล้วด้วย ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งขายสีดำไปสองคันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ